นะครับพี่น้องเพื่อเฮ็ดแป้งสามชั้น นะครับสาม เป็นอีกหนึ่งชั้น เราจะพัก แป้งไว้ก่อนนะครับพี่น้อง พักให้เพิ่นเซ็ตตัวก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะมานึ่ง นะครับ ชั้นที่สองเราลงไปแล้วนะครับอีกห้านาที สิเป็นหรือบอเด้อพี่น้องนะครับ ทดลองสนุกสนุกนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม มาดูขนมกันครับพี่น้อง ไส้ฟักทองชั้นฟักทองสุกหรือยังนะครับ อ่าสุกแล้วครับสุกแล้ว ตามมาด้วย ชั้นแป้งเหมือนเดิมครับพี่น้อง ชั้นสีขาว พบกัน ตอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดินแม่นิด Channel อีกแล้วนะครับพี่น้อง สัปดาห์นี้มาอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อดินก็จะมาทำขนม ชั้นชั้นชั้นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับพี่น้อง พ่อดินทำขนมมาหลายแบบหลายอย่างยังไม่เป็นสักอย่าง แต่ก็อยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเพื่อความสนุกสนานนะครับนะครับ นำบรรยากาศดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับพี่น้องผ่อนคลายไปด้วยกันครั้งแรกครั้งแรกของพ่อดินอีกแล้วนะครับพี่น้องว่าพ่อดินจะทำเป็นขนมชั้นแบบไหนนะครับยังไงไปเบิ่งวัตถุดิบกันนำกันครับพี่น้องนะครับวันนี้พ่อดินก็จะทำกับลูกชายเหมือนเดิมเด้อนะสวัสดีครับ อ่ากับผมลูกชายครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่ง อุปกรณ์ของเขานะครับมีอย่างแน่นะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องวัตถุดิบคร่าวๆนะครับของพ่อดินจะทำขนมชั้น ลอง ฟักทองนะครับพี่น้องแล้วก็กล้วย แล้วก็จะมีแป้ง สองอย่างนะครับพี่น้อง น้ำตาล อัตราส่วนผสมนะครับพี่น้องพ่อดินก็จะใส่แป้ง แป้งมันสำปะหลัง หกร้อยนะครับ มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้าสองร้อยมิลลิลิตรนะครับน้ำตาลอยู่ที่สี่ร้อย มิลลิลิตร ฟักทองก็ครึ่งกิโลนะครับพี่น้องแล้วก็กล้วยสองลูกนะครับอ่ะผสมกันเลยครับพี่น้องว่าสิใส่หยังแน่นะครับพี่น้องอ้าวลืมลืมครับ อ่า ลืมอีกอย่างนึงก็คือกะทินะครับพี่น้องใส่กะทิสองกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับพี่น้อง เราจะปั่นกันด้วยเครื่องนี้เด้อนะครับผสมในเครื่องนี้ อ่าลุยเลยลูก ลงมือเลยอะไรเอาน้ำกะทิใส่ก่อนลูก น้ำกะทิเทลงไปเลย นะครับ น้ำกะทิ สองร้อย ห้าสิบมิลลิลิตรสองกล่องนะครับ อ่านะครับพี่น้องน้ำกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับพี่น้องตามด้วยเกลือลูก ใส่เกลือ เกลือนิดเดียวประมาณครึ่งครึ่งช้อนนะครับเพิ่มความนัว ใส่น้ำตาลไปเลยลูก นะครับใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง น้ำตาลสี่ร้อยมิลลิลิตร จากนั้นเราก็ปั่นปิดฝาลูก ปั่นให้มันเข้ากันก่อนครับพี่น้อง อ่าปั่นเลย อ่าแล้วก็ปั่นผสมนะครับน้ำกะทิน้ำตาล ให้แตกตัวเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะใส่แป้งเด้อพี่น้องอ่ะเปิดฝาเอาลูก นะครับ นะครับบรรยากาศ ในห้องแคบๆคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องอ่ะสนุกสนุกไปนำกัน
อืม
ใส่แป้งไปเลยลูกอ่านั่นแหละ แป้งข้าวเจ้านะครับสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ตามไปด้วยแป้งมัน สำปะหลังใส่ไปเลยลูกเทไปเลย
นี่หาหยังตักใส่ หล่น
เหยือกอาจจะหน่อยนิดจังหน่อยครับพี่น้องอ่ะเทไปเลยลูก
เบิดบ่ล่ะ
ไม่หมดก็ต้องหมด อ่า เบิดบ่ละ อืมบ่เบิดก็เดี๋ยวจังปั่นอีกทีนึงลูกอ่ะนะครับ แล้วเราจะปั่นกันเด้อนะครับ อ่านี่แหละครับหน้าโต๊ะจะรกๆแน่เลยพี่น้องเด้อนะครับปั่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปั่นแป้งเรียบร้อยแล้วเด้อเราจะเอามาใส่เหยือกนะครับพี่น้องเพื่อเขาจะมาแบ่งกันเป็นสามส่วนนะครับอ่ะเปิดเลยลูก เทใส่เหยือกเลย อืม นะครับเบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้อง อ่า เทใส่เหยือกเทใส่เลยลูกอ่านะครับ เนี่ยแป้งละเอียดนะครับ อ่าโอเค อ่านี่แหละครับพี่น้องหลังจากที่เราปั่นแป้งผสมน้ำกะทิเรียบร้อยนะครับเพิ่นก็สิได้อยู่ประมาณ เก้าร้อยมิลลิลิตรนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสามส่วน นะครับเพื่อจะไปใส่ปั่นใส่กับกล้วยนะครับ นะปั่นใส่ฟักทองนะครับแล้วก็ปั่นใส่กล้วยแยกเป็นสามส่วนนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแยกกันเด้อนะครับ นะครับก็จะไปแบ่งกันเด้อพี่น้องนะครับมาแบ่งเป็นส่วน เพื่อเราจะแยกปั่นอีกรอบ อืมโอเคลูกพอละ เทลงเลยลูก แยกเป็นสองสามส่วนนะครับพี่น้องเพื่อเฮ็ดแป้งสามชั้น นะครับสามใส่
ห้าร้อย อืม
อืมโอเค
อืม
หลังจากแยกมาสามส่วนแล้วครับพี่น้องส่วนนี้ จะเป็นส่วน ใส่สีขาวนะครับพี่น้อง บ่ได้ผสมกับหยังนะครับ แต่ก็สองส่วนนี้ครับผมก็จะแยก เป็นใส่กล้วยนะครับใส่กล้วยกับใส่ฟักทองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปั่นอีกกันอีกรอบนะครับพี่น้อง นะครับลุยกันเลยครับกับใส่กล้วยครับ เราจะปั่นกล้วย กับ แป้งนะครับผสมกันครับ เป็นอีกหนึ่งชั้น ขนมสามชั้น ชั้นกล้วย ปั่นชั้นกล้วยครับพี่น้อง กล้วยแล้วก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยนะครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับ ครั้งแรกครั้งแรก จะหน้าตาเป็นยังไงเราค่อยลุ้นกันนะครับจากนั้นเราก็จะปั่นไส้ฟักทองเด้อนะครับ อ่า ฟักไส้ฟักทองนะครับ สิเป็นบ่เนาะพี่น้องนะครับ ลุ้นซอยกันครับลุ้นซอยกัน อ่ามาดูเนื้อฟักทองนะครับพี่น้องปั้นเรียบร้อยนะครับ
เป็นก้อน
เนื้อเพิ่นบ่ค่อยละเอียดปานใดครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่านะครับ ครบแล้วครับพี่น้องครบสามอย่างนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องสาม สามชั้นสามอย่าง เดี๋ยวเรา
เก็บเลยบ่
เราก็จะลุยกันนะครับอ่าเก็บเลยลูกเก็บเลย แล้วเราจะพัก แป้งไว้ก่อนนะครับพี่น้อง พักให้เพิ่นเซตตัวก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะมานึ่ง นะครับ ครับผมหม้อนึ่งเราก็ เดือดได้ที่แล้วเด้อนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะใส่ นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ชั้นแรกกัน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับพี่น้องอ่าลุยกันเลยครับ อ่าเทลงเลย อืมถั่วบ่อ่า หมอมันเอียงจังหน่อยอ่าถือนี่ไว้
ใส่หน่อย
ถือนี่ไว้ นะครับหมอเอียงครับพี่น้อง อืม ครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้อีกห้านาทีนะครับปิดฝาไว้ลูก ห้านาทีแล้วนะครับมาเบิ่งขนมกันครับพี่น้อง สุกหรือยัง อ่าชั้นที่สองใส่ลงไปเลยลูก ชั้นที่สองนะครับก็จะเป็นฟักทอง อ่า ใส่ไปให้ทั่ว เอาช้อนมา
ไหลไปแล้วมันกำลังไหลไป
เอาช้อนมากวดลงไปลูก ช้อนขาวๆนั่นแหละอ่า เกลี่ยเกลี่ยลงไป ชั้นที่สองเราลงไปแล้วนะครับอีกห้านาที ขนมชั้นที่สองเราเป็นไงบ้างครับอ่าตามไปด้วยชั้นที่สามครับ เป็นชั้นกล้วยนะครับ สิเป็นหรือบอเด้อพี่น้องนะครับ ทดลองสนุกสนุกไปนะครับพี่น้อง ช้อนมาลูกช้อนมา อ่าเกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้ทั่วด้านขอบมันให้มันเต็ม อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะพักไว้อีกห้านาทีนะครับนึ่งไปอีกห้านาทีเหมือนกัน ตามไปด้วยชั้นที่สี่ครับพี่น้องนะครับ อ่าใส่ไปเลยลูก ชั้นที่สี่
อันนี้อันนี้เนียน
อ่า โอเคโอเค นับเริ่มหนึ่งใหม่นะครับรอบชั้นใหม่ พักอีกห้านาที เหมือนเดิม ขนมชั้นสุดท้ายผมตั้งไว้เจ็ดนาทีนะครับไปดูครับว่าสุกหรือยังนะครับ อ่า ดูกันเลยครับ สุกแล้วเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะยกออกมาเลยอ่ายกมาเลยลูกยกทั้งหม้อเลย ทั้งหม้อยกทั้งหม้อออกมาเลย อ่ามีหมองตั้งบ่ล่ะ อ่านี่แหละครับหน้าตาจะประมาณนี้แหละครับอ่ายกออกเลยลูก ยกออกเลยเอาวางไว้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้แห้ง เราจะพักไว้ให้มันเย็นนะครับพี่น้องว่าพิษนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับเข้าไปลูกเอาน้ำออก หม้อได้ที่อีกแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนถ้วยนะครับเปลี่ยนไส้ ไส้เดิมนะครับเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนจานใส่ไปเลยลูก ใส่ไปเลยครับ อืมพอลูกพอ อ่าปิดฝาปิดฝา อีกห้านาทีเจอกันนะครับ ตั้งเวลาไว้เลย ครบห้านาทีแล้วครับ สุกหรือยังสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้วครับพี่น้องนะครับ ชั้นสองใส่เลยลูก ชั้นสองก็ยังเป็นฟักทองเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เปลี่ยนแค่ภาชนะ ว่าสิออกมาเป็นรูปแนวใดนะครับโอ้สวยงามสวยงาม อ่าปิดฝาอีกรอบนะครับ อีกห้าหกนาที มาดูขนมกันครับพี่น้อง ไส้ฟักทองชั้นฟักทองสุกหรือยังนะครับ อ่าสุกแล้วครับสุกแล้ว ตามมาด้วย ชั้นแป้งเหมือนเดิมครับพี่น้อง ชั้นสีขาว ว้าว สวยงามแน่ๆชั้นนี้ เราจะมักไว้ประมาณแปดนาทีนะครับพี่น้อง จะเพิ่มเวลาเรื่อยๆครับ ความหนาของแป้ง ก็หนาขึ้นนะครับ ดูขนมกันอีกรอบครับพี่น้อง ชั้นที่ สามชั้นที่สี่แล้วครับพี่น้องใกล้จะสุกแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวพบกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องตอนเย็นแล้วเนาะครับ ว่าจะเป็นแนวไหนครับผมพบกันตอนที่ขนมเราเย็นสุกแล้วเด้อสุกแล้วก็เย็น พบกัน ตอนขนมสุกนะครับ ขนมชั้น เราก็พร้อมแล้วเด้อพี่น้องนะครับหลังจาก หนึ่งเรียบร้อยนะครับแช่ตู้เย็นเรียบร้อยนะครับ สองแบบนะครับ แบบใส่หม้อ ใส่ถ้วยนะครับพี่น้อง แบบใส่ถ้วยสแตนเลสแบบงานกลมนะครับ กับแบบใส่ถ้วยใส่อาหาร ขนาดต่างกันนะครับพี่น้อง นะครับเรียบร้อยสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งแกะเอาลูกมา เอานี่เทใส่นี่เอากระบวงมา งัดออก กระบวงพลาสติกก็ได้ไอ้กระบวงนั่นก็ได้อ่ะ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
อันใด
เอาละเอาตัวนี้ออกลูก เอาเลาะๆเลาะๆขอบออก อ่าไหลตามขอบ อ่า สิเป็นจั่งใดครับพี่น้องแทงลงไปตรงลึกพู้นลูกให้มันถึงพื้นอ่าแล้วก็ยังงัดออก นะครับ อ่ะลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดสิคือบ่นะครับ อันนี้ก็แช่เย็นมาแล้วครับพี่น้อง หอมกลิ่นกาแฟ ทั่วไป ตัวนี้แปลกๆก็เพราะเป็นกล้วยนะครับพี่น้อง อืม งัดให้มันถึงพื้นเลย อืม ถึงพื้นแล้วก็ดึงขึ้นมาบาดนี้ เอามือดึงขึ้นมาบาด อ่า อ่าวางไว้พี่ลูก ว้าว เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ก่อน เอามาโชว์ก่อน เอามาซื้อกล่องให้พ่อก็ได้มา อ่า เอาไปก่อนก็ได้อ่า ไปไป อ่าหุ้มเข้าช่วยอย่าบังอ่า มาเบิ่งขนมชั้นกันครับพี่น้อง ครั้งแรกครั้งแรกของพ่อดินเฮ็ดนะครับพี่น้อง ก็สิมีอยู่ สามสี่ ชั้น อาจจะบ่เด่นนะครับพี่น้องอันนี้ ชั้นแป้งธรรมดาชั้นฟักทอง ตัวนี้ชั้นกล้วยตบด้วยชั้นแป้งนะครับพี่น้องมีสี่ชั้น เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูนะครับพี่น้องมาแยก นะครับ เหนียวนุ่มดีแห้งครับ โอ้เหนียวหนึบๆเลย ครั้งแรกครั้งแรก สวยงาม หงิดกับบุคม หงิดกับบุคมนะครับ บอกคำเดียวว่า สวยงามนะครับ แอนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ขนมชั้นนะครับ เบิ่งมันมันมีชักชั้นมีสี่ชั้น นะครับ ว่าพอดินทำเปลี่ยนไหมนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เหนียวเหนียวมากๆเลยนะครับ ชั้นที่สองจะเป็นกล้วยนะครับ ว้าว ชั้นที่สามก็จะเป็น ฟักทองนะครับ สี่ชั้นสี่ชั้น ฟักทองอาจจะเละจังหน่อยนะครับพี่น้อง ที่ว่าก็โอเคนะครับ สวยงามแท้นะครับ เดี๋ยวพ่อดินจะกินให้ดูนะครับ ดู อืม อร่อยครับพี่น้องหวานน้อยไม่หวานมาก แต่ว่าตัวแป้งนึกเนี่ยครับ อือ ต่อไปครับ อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้สิเป็นยังไงนะครับ นี่ถ้วยนี่สิเป็นแนวใดนะครับ ครับพี่น้อง ทำกินเล่นทำกินเล่นนะครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับขนมสัน เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันเลยนะครับพี่น้อง เราจะมาผ่าเหมือนเดิม มาดูเนื้อมันเบิ่งเนื้อมันครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับ ตัวนี้สี่ชั้น ห้าชั้นนะครับ ว้าวสุดยอดสุดยอด สวยงามสวยงามมากเลย ครับ ชัดบ่ลูกชัดบ่อ่า โอเค โฟกัสมาตรงนี้ สวยงามมาก ขนมชั้นเราสวยงามมากเลยครับ ว้าวนะครับสองอย่างไงพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้นะพอดินจะหั่นเป็นชิ้นนะครับ จะหั่นเป็นชิ้น มีดกับบุคมมันนะครับ กับขนมชั้น สวยงามสีสวยสดใสนะครับ เดี๋ยวผมจะหั่นก่อน ถือว่าโอเค นะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคมากๆนะครับ สำหรับการทำ ครั้งแรกครั้งแรก นะครับพี่น้องหลังจากเฮ็ดขนมแล้วนะครับพ่อดินก็จะ แบ่งปันไปให้ นะครับเพื่อนบ้านนะครับ ไปให้หลานสาวก่อนเด้อนะครับพี่น้องไปครับ ไปดูซิ อ่ามาบอก มามามา
สวัสดีค่ะ
อ่า เอาขนมมาฝากขนมมาฝาก โอ้ไปไหนมาเนี่ยไม่เห็นหลายวันนะลูก ขนมขนม
เออพี่
เอาเอาไปทั้งถ้วยเลยไปทั้งถ้วยเลย อ่า
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปอยู่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไม่พูดไม่จาเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี
ครับผม ครับอ่าลมไม่ค่อยดีไปลงไปครับนี่นะครับพี่นะครับนะถ่ายมา นี่แหละครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องหลังจากเราทำเสร็จ ของมันหลายนะครับพี่น้องแล้วก็ไปแบ่งเพื่อนบ้านนะครับแบ่งให้หลานๆนะครับได้กินได้ชิมกันครับ ครับผม หลังจากที่พ่อดินทำขนมชั้นนะครับ ได้เวลา เรียบร้อยทุกอย่างนะครับพี่น้อง นะครับขนมชั้น สีแปลกๆนะครับพี่น้องพ่อดินใส่กล้วย เป็นชั้นกล้วยนะครับชั้นฟักทองนะครับพี่น้อง สองแบบพ่อดินอยากเห็นที่มันแตกต่างนะครับพี่น้องได้หลายท่านก็ใส่ใบเตยแต่ว่าพ่อดินบ่ได้ใส่นะครับ นะครับสวยงาม อ่ะ สวยงามนะครับ บอกเลยครับว่า ออกมาเยี่ยมนะครับผม ครับผม สัปดาห์นี้นะครับ กะ เฮ็ดขนมชั้นกินนะครับพี่น้อง แล้วก็สนุกสนุก ไปกับลูกชายนะครับพี่น้อง สัปดาห์หน้านะครับ หรือว่าคลิปหน้าพ่อดินจะเฮ็ดหยังนะครับพี่น้องฝากกดติดตามนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อดิน แม่นิด Channel ด้วยเด้อนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บายนะครับ อ่า อร่อยอร่อยนะครับ